สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมนะครับฟิล์ม วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่อง ชีวิตที่มันสมบูรณ์แบบ โอเค มีใครเข้าใจคำนี้ไหมครับ ชีวิตที่มันสมบูรณ์แบบ พอจะเข้าใจไหมว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบอะความเป็นจริงมันเป็นยังไง ผมอะพยายามหาคำตอบข้อนี้มาโดยตลอดนะ ชีวิตที่มันสมบูรณ์แบบ แต่พอผมพยายามค้นหามาโดยตลอดอะคือยังไงคือชีวิตที่มันประสบความสำเร็จและอะไรคือความประสบความสำเร็จของคุณแล้วมันคืออะไรยังไง แต่พอผมได้ค้นหาความจริงของข้อเนี้ย มันได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันไม่มีครับ มันไม่มียังไงก็ไม่มีครับโลกนี้ไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบอยู่จริงนะ มันเป็นเรื่องจริงเลยคำว่าสมบูรณ์แบบเนี่ยมันคือคำที่แบบมันโกหกอะครับมันแบบว่า มันไม่มีอยู่จริงอะ คือบนโลกใบนี้มนุษย์เราทุกคนนะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับซึ่ง มันไม่มีคำว่า perfect หรอกมันคนนี้อาจจะดีสำหรับเรื่องนี้อีกคนนึงอาจจะดีสำหรับอีกเรื่องนึงถามว่ามีสิ่งไหนผิดสมมติคุณชอบว่ายน้ำ คุณเก่งในทางว่ายน้ำแต่คุณต่อยมวยไม่เก่งอีกคนนึงต่อยมวยเก่งแต่ว่ายน้ำไม่เป็น คนไหนสมบูรณ์แบบอะครับ ไม่มีถูกไหม คุณจะอาจจะบอกคนที่สมบูรณ์แบบก็ทำเป็นทุกอย่างไงทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ทำเป็นหมดเลยทำทุกอย่างเลย อ๋อเหรอครับ งั้นผมไม่เชื่อนะว่ามนุษย์เราจะเก่งทุกเรื่อง ไม่มีทาง ถูกไหม คือผมก็พูดยอมรับนะว่าผมไม่ได้เก่งทุกเรื่องคุณขับเครื่องบินได้คุณ เคยไปรบคุณ ขับพยานพาหนะเป็นทุกอย่างบนโลก คุณทำอาหารเป็นทุกอย่างบนโลกคุณพูดเป็นทุกภาษาบนโลก คุณร้องเพลงเป็นทุกเพลงบนโลกใบนี้ไม่น่ามีนะครับผมซึ่งมันไม่มีหรอกครับผมมัน นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปก็คือโลกใบนี้คุณไม่ต้องไปกังวลนะครับชีวิตเราอ่ะไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบหรอกมันมีแต่ดีที่สุดในแบบของเราเอง ดังนั้นนะครับผมอยากให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แม้ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตามคุณแค่พัฒนาตัวคุณให้มันแบบ ให้มันดีกว่าเดิมมันก็โอเคแล้วดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความสมบูรณ์แบบของชีวิตมันจะเจอปัญหาบ้างเจออุปสรรคบ้างมันเป็นเรื่องปกติครับ คุณจะผิดพลาดคุณจะพ่ายแพ้คุณจะล้มเหลวมันก็เป็นเรื่องปกติ อย่าให้คำว่าสมบูรณ์แบบมาหลอกคุณ นะครับ ตัวผมเนี่ย เคยคิดนะชีวิตที่มันสมบูรณ์แบบเนี่ยมันคือแบบว่าคนที่รวยคนที่ประสบความสำเร็จ คิดคือคำว่ารวยอ่ะผมคิดว่ารวยมีเงินเยอะก็คือประสบความสำเร็จนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะ แต่ก็ พอได้ดูข่าวอ่ะปรากฏว่าคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ มีคนที่คน คือในมุมมองของผมว่าเขาคือคนประสบความสำเร็จนะแต่เราไม่รู้เท็จจริงว่าเขาอะรู้สึกยังไง คนรวยก็ฆ่าตัวตายถ้าคุณเห็นทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายเพราะแบบว่า คือเขาเครียดอ่ะผมไม่รู้ว่าเขามีเรื่องเครียดอะไรนั่นแหละคือคุณไม่ได้ไปเห็นชีวิตเขาแบบแท้จริงอ่ะว่าชีวิตของเขาอ่ะรู้สึกยังไง คนรวยก็มีเรื่องเครียดครับคนจนก็มีเรื่องเครียดคนฐานะปานกลางก็มีเรื่องเครียด ดังนั้นทุกคนมันมีเรื่องเครียดในแบบของตัวเองหมดทุกคนมีเรื่องที่ต้องต่อสู้หมด ดังนั้นก็ คือจะให้ชีวิตมันราบรื่นโดยแบบที่ไม่มีอะไรเลยความเป็นจริงบนโลกใบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนนะว่า โลกเราอ่ะมันไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบดังนั้น ผมอยากให้คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวลกับคำว่าสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้นเพราะว่า อย่างที่ผมพูดไปมันก็ไม่มีอยู่จริงเนาะขอให้คุณโฟกัสเรื่องของคุณก็พอแล้วทำให้ตัวคุณดีกว่าเมื่อวานอ่ะคุณก็โอเคแล้วคุณชอนบูรณาฮิรัตน์เขาพูดประจำนะฮะแค่คุณเอาชนะเมื่อวานได้แค่นั้นก็ perfect แล้ว คำนี้พอผมลองเอามาใช้ตัวเองอ่ะ มันก็เป็นเรื่องจริงนะซึ่ง จริงอ่ะก็แค่คุณชนะเมื่อวานได้อ่ะนิดนึงคุณ ก็ดีแล้วอ่ะมันก็ perfect มากแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับใครแค่คุณเอาชนะตัวเองได้ก็พอแล้ว ครับผมวันนี้หัวข้อจะมาไวไปไวนิดนึงนะเพราะว่า มันก็ชีวิตที่มันสมบูรณ์แบบมันก็มีแค่นี้ครับ ไม่รู้จะอธิบายอะไรเพิ่มนะก็คือ มันไม่มีอยู่จริงนะครับคำนี้ชีวิตที่มันสมบูรณ์แบบ ต้นไม้เหมือนกันสักต้นก็ไม่มีถามว่ามันจำเป็นต้องเหมือนกัน แบบว่าจำนวนใบไม้เท่ากันรูปทรงเดียวกันมันจำเป็นไหมครับบอกเลยว่าไม่มีใครสนใจครับว่ามันจะมีอะไรเท่ากันแค่ไหน ทุกคนมีความแตกต่างเอกลักษณ์ของตัวเองไม่มีใครสนใจว่าคนคนนี้จะเหมือนกับคนนี้ทุกอย่างก็ไม่มีใครสนใจหรอกครับเพราะว่า ทุกคนก็เป็นเอกลักษณ์ในแบบของตัวคุณเองอ่ะดังนั้นอย่าไปกังวลนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาเล่าโดยประมาณนี้โดยหลักๆก็คือ ผมอยากให้คุณโฟกัสแค่ตัวคุณเองนะไม่ต้องซีเรียสว่ามีคนที่คุณอาจจะมองเขาเป็นไอดอลแล้วคุณคิดว่าเขา perfect ความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้ perfect นะครับเขาแค่ดีในแบบของเขาคุณแค่โฟกัสในตัวคุณเองก็พอครับไปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม